มาจอบคนลักบักหุ่ง กำลังเลย จับได้คาหนังคาเขาเลย เฮ็ดหยัง
เอาบักหุ่งสุก
ใส่ว่าบักหุ่งสุก
ถึงว่า
อ๋อดู
ไม่ได้ดิ
เดี๋ยวดู
เพื่อ
สุกลูกเดียว
เอ้ยอะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างเล่าสุกลูกเดียว
สีงามแหม สีเหลืองงามน่ากินมากเลย สุกลูกเดียว เมื่อวานก็กินลูกหนึ่ง สุกทีละลูก สวยมาก
มาได้มาได้มาได้มาแล้ว หิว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  กำลังหิวพอดี เสร็จ
ป๊าด
ไอ้ยา
โอ้ย
เมล็ดพันธุ์นี้เก็บไว้เด้อ อันนี้ สวยนะ เมล็ดพันธุ์อย่างดีนะครับ
ฉ่ำ ฉ่ำมาก ผู้ใหญ่อยากได้พันธุ์ต้องสั่งเด้อนี่เด้อ
อืมอืมอืม
ว้า
อืม
แซ่บบ่
ว
หวานเด้อ บักหุ่งเมิดฝนมันหวานไหมเนาะ อืม
บักหล้าบ่มาญาดกินเว้ย
อืม แซ่บ ถ้าไปแช่ตู้เย็นนะแซ่บมันหวานเย็นๆแซ่บ หมากหนึ่งหมู่บ้านน่ะ แซ่บแห้งหลายนะเหลืออยู่ครึ่งเหลืออยู่ครึ่งเปียง ก็เลยปาดไปให้แม่กินนำแหมคิดฮอด แซ่บคักอีหลีนะ
แล้ว
ได้กินบ่บุ <laughs> เอาไปให้แล้วจักได้กินบ่ได้กิน กระบวนการคัดพันธุ์อืมนะครับ นี่ เมล็ดพันธุ์ตัวไหนลอยนะครับแสดงว่าไม่มีคุณภาพ เราก็จะคัดทิ้งไป
มันก็เกิดอยู่นี่ล่ะ
อืมเอาไปแล้วมันก็เกิดแถวนี้ เราก็ทิ้งไปแถวนี้แล้วมันก็เกิดแถวนี้แล้วมันก็ดกอากลาก <laughs> ขนาดขนาดต้นบ่มีคุณภาพด้วยนี่ อันนี้กินไปน้ำซุมือพุ่นนะ นี่เราก็จะเหลือแต่เมล็ดพันธุ์ดี เราก็จะต้องเอาเมือกออกนะครับ นี่เพราะว่าเมือกตัวนี้แหละ ทำให้เมล็ดเขาไม่งอกนะครับ เราต้องบีบออก หลังจากนั้นก็จะนำไปผ่านกระบวนการเปลี่ยนอุณหภูมิฉับพลัน นะครับเพื่อแปลงเพศให้เขากลายเป็นมะละกอกระเทย แล้วก็จะได้มีผลดกๆนะครับ จากนั้น ก็จะนำไปใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนนะครับหรือว่าเอาไปใส่ในน้ำแข็งก็ได้ แช่เย็นจัดครับ หลังจากที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับเราก็จะ เอาออกมาแช่น้ำอุ่นนะครับเพื่อเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิแบบฉับพลัน หลังจากที่น้ำหายอุ่นแล้วนะครับเราก็จะเอาออกมาให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็ นำไปตากแดดให้แห้งนะครับ อาจจะตาก สัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับแต่ว่าที่สวนมี นะครับโรงอบนะครับผมก็จะอบไว้หนึ่งวัน ก็จะแห้งสนิทนะครับ จากนั้นก็จะ นำไปแพ็ค ใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็เก็บในตู้เย็นนะครับ สามารถเก็บได้นานเป็นปีเลยนะครับ หรือไม่ก็นำไป เพาะปลูกต่อไปได้เลยนะครับเราก็จะได้มะละกอที่เป็น ต้นกระเทยนะครับซึ่งเป็น ซึ่งจะทำให้มะละกอเราดกนะครับ ดกมากเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ